สวัสดีครับผม วันนี้พบกับไต๋นัสแล้วนะครับ ทีมตกปลาอินทรีกระบี่ วันนี้ผมมาตกปลาแล้วนะครับ มาคนเดียวครับ หลังจากที่ว่าจักใส่ปูเสร็จ นี่ครับได้ปูตามตัวนะครับ ได้ลูกปลาน้อยๆนะครับ วันนี้เป็นปลา เซกลาแล้วก็ตาปีนะครับ แล้วก็หางแกง ตอนนี้ผมก็ทำการลอยสายแล้วนะครับ ลอยสายลอยไปเลยครับสองสาย เดี๋ยวมารอดูรอชมกันว่าจะได้ไหมนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มลงเลยนะครับน้ำช่วยครับว่าน้ำลงนะครับ โอเคครับฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกับผม ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับไต๋นัสมึงได้ออกนะครับหลังจากที่ว่าเป็นอยู่มานานมานั้นไม่ได้ออกกับ ซึ่งเลย วางใส่ปูไว้ก่อนนะครับซึ่งวันนี้น้ำช่วยด้วยถึงลมงบนะครับหรือลมตะดีสุดยอดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันครับโอเคไปกัน let's go โดนนะครับ อย่ามาดูกันครับว่าตัวอะไรครับ เสียดครับผมเสียด รุดนะครับ ไม่เอาไหม คอยอยู่นานเลยครับ ได้ครับ ใส่ประมาณ3-4 โลครับ โอเคครับ สวยงามครับ หลังจากเปิดกรงไปเสร็จนะครับเมื่อกี้ผมได้เปิดกรงไปครับ พอตั้งตัวรับพอดีปลายุ่งนะครับมันได้ท้ายครับ มาคนเดียวเลยครับวันนี้ โอเคครับ สละหรือว่าสีเสียดนะครับไซส์ประมาณ 3-4 โลครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ รอชมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมลงจิกเลยนะครับ ไม่ได้จิกนานเลยครับลองจิกดูเลยตัวนี้ พอดีเด็กเดียวโซกเนื้อกับเนื้อมีรอยการกัดนะครับ ไม่รู้ว่าซากหรือเปล่าเลยครับ หลุมว่านอนมาเลยครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะครับ ไม่รู้แข้งไหมครับ ระวังรอท้ายลอยนะครับจิกเบาปังปลา ก็มีตัวโดนมั้งนะครับ ครับวันนี้เรามาสรุปผลกันนะครับ วันนี้ก็ได้ปลาตะลังหรือว่าปลาเสียดไปตัวนึงนะครับ นี่ครับแล้วก็ลูกปลา นี่นะครับ ลูกปลานะครับนี่นะครับ ปลาเซ็กลาเลยนะครับ กระปูครับ ปลาเสียดตัวนะครับวันนี้ไม่ได้เลยครับ ต้องรอบก่อนนะครับลมแข็งครับเป็นเกินข้างนอกครับ ฟังเรื่องลมหมดนะครับ โอเคครับผม ครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคอยพบกันไหมใน EP หน้านะครับ วันนี้ก็เป็นฝนเป็นไรนะครับเป็นลมผมต้องลบก่อนครับ ผลสรุปวันนี้ก็ได้เป็นปลาเสียดนะครับ ปลาเสียดแล้วก็ลูกปลานะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม โอเคครับ พบกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม